ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ Twitch มีเรื่องราวให้อัปเดตให้คุยให้เมาเยอะมาก เรามาเริ่มจากเรื่องนี้กันก่อนเลยค่ะ ประกาศของ Twitch นะคะ เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ สตรีมเมอร์ในระดับ partner ของ Twitch นะคะ สามารถที่จะไลฟ์สตรีมในแพลตฟอร์มอื่นได้ ซึ่งเมื่อก่อนนี้นะคะสตรีมเมอร์ในระดับ partner เนี่ยจะไม่สามารถที่จะไลฟ์สตรีมในแพลตฟอร์มอื่นได้ ถ้าถูกพบนะคะจะถูกตัดสิทธิ์การเป็น partner ค่ะ ฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับสตรีมเมอร์นะคะในระดับ partner ที่เป็น partner แบบ Exclusive ที่มีสัญญาพิเศษกับ Twitch เนี่ย ก็จะยังคง Exclusive เหมือนเดิมค่ะ ไม่สามารถที่จะไปสตรีมในแพลตฟอร์มอื่นได้ เราจะสังเกตได้จากฟุสลี่นะคะนินจาที่ วันนี้ไม่ได้มี Partner Badge ตามชื่อของเขาใน Twitch อีกต่อไปแล้วค่ะสำหรับการประกาศยกเลิก Exclusive ในครั้งนี้นะคะ จะไม่เหมือนกับที่เราเข้าใจหรือที่นุชได้ทำคลิปคาดเดาเอาไว้นะคะ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา เพราะว่าตอนนั้นอะเราคาดเดาว่า Twitch เนี่ยจะยกเลิก Exclusive ก็คือว่าสำหรับสตรีมที่เราสตรีมไปแล้วเนี่ยทั้ง Affiliate และ Partner นะคะจะมีติดสัญญากับ Twitch อยู่ว่าห้ามนำส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ หรือทั้งหมดไปโพสต์ลงในแพลตฟอร์มอื่นหลังจากลงสตรีมแล้ว 24 ชั่วโมง ซึ่งหลังจากประกาศนี้นะคะ สัญญานั้นเงื่อนไขนั้นก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ อันเนี้ยเขาหมายความว่าสตรีมเมอร์ในระดับ partner นะคะ จะไปสตรีมนะคะ หลังจากที่จบสตรีมใน Twitch แล้วจะไปสตรีมใน YouTube หรือ Facebook ก็ได้ค่ะ โดยที่คุณจะยังเป็น partner เหมือนเดิม ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ ถ้าถูกพบจะถูกตัดสิทธิ์การเป็น partner แต่ไม่รวมถึงการสตรีมหลายแพลตฟอร์มในเวลาเดียวกัน นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะสตรีม Facebook ก็คือ Facebook สตรีม Twitch ก็คือ Twitch แต่ไม่ใช่ Twitch และ Facebook ในเวลาเดียวกัน และสตรีมเมอร์คนไทยนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ภายใต้เงื่อนไขนี้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ค่อยได้รับผลกระทบสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนที่จะมีเงื่อนไขนี้เกิดขึ้นมานะคะสตรีมเมอร์ที่ไปสตรีมที่อื่นหรือย้ายแพลตฟอร์มหรืออะไรก็ตามค่ะ เพราะว่าในสมัยก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีประกาศนี้สำหรับการย้ายแพลตฟอร์มที่ไม่ได้เขย่าวงการเรียกว่าแบบนั้นละกันไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือฝรั่งนะคะ เวลาที่ เราย้ายจาก Twitch ไป YouTube ไป Facebook เนี่ยเขาก็ยังคงสถานะ partner อยู่ดี เพราะว่าในจุดตรงนี้นะคะ เขาใช้คนเนี่ยแหละค่ะ manual เอา ถ้าคนของ Twitch เขาไม่รู้ว่า partner คนนี้มันย้ายแพลตฟอร์มไปแล้ว เขาก็ไม่ได้เอาแบชลง หรือถึงแม้ว่าเขาจะรู้หลายครั้งเขาก็ไม่สนใจ คือในจุดนี้คือเขาสนใจเฉพาะคนที่เป็น Twitch Partner ที่มีสัญญาพิเศษนะคะ ที่ได้รับรายได้พิเศษจากทาง Twitch สำหรับ partner ทั่วไปก็คือเหมือนเดิมค่ะ ถึงแม้ว่าเงื่อนไขจะเปลี่ยนแต่ action มันก็เหมือนเดิม มันไม่ค่อยที่จะมีผลกระทบอะไรกับใครสักเท่าไหร่เลย เพียงแต่หมายความว่าอยากจะไปไหนก็ไป อยากจะกลับมาก็กลับมา วันนี้คุณอยากสตรีมที่นี่ วันนู้นคุณอยากสตรีมที่นู่นยังไงก็แล้วแต่ฉันไม่สนใจหรอก แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะสำหรับสตรีมหลายแพลตฟอร์มเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าไม่สามารถที่จะสตรีมหลายแพลตฟอร์มพร้อมกันได้นะคะ แต่ถ้าเป็นรูปแบบของแอปพลิเคชันมือถืออันเนี้ยสตรีมพร้อมกันในเวลาเดียวกันเขาไม่ว่า อย่างเช่น TikTok IG เพราะอันนี้คือเขาถือว่าเป็นคนละรูปแบบกันไม่ใช่คู่แข่งกันโดยตรง แต่ถ้าเป็น web-based เหมือนกันอย่างเช่น YouTube อย่างเช่น Facebook อันเนี้ยสตรีมพร้อมกันไม่ได้นะ สำหรับ Twitch นะคะในช่วงนี้ยังมีเรื่องให้เล่าให้เมาส์กันต่อค่ะ รอติดตามดูนะคะ Happy Streaming ค่ะ